วินัยสงฆ์ข้อที่ สี่สิบ จากพระปาติโมกข์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ หรือ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ข้อที่ ยี่สิบห้า จาก สามสิบ ข้อ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ข้อที่ ยี่สิบห้า เรื่อง ห้ามรับผ้าเกิน หก ปี ห้ามเก็บผ้าเก่าจนเกินควร บาลีว่า โย ปน ภิกขุ ฉัพพวัสสานิ อติการิตวา จีวรัง ธารยะ นิสสัคคิยัง ปาจิตติยัง คำแปล ภิกษุใด เก็บรักษาผ้าไว้นานเกิน หก ปี โดยไม่ใช้ ต้องสละ และต้องอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตีย์ ต้นบัญญัติ เหตุเกิด ครั้งหนึ่ง ภิกษุกลุ่มหนึ่งเก็บจีวรไว้มากเกินไป บางผ้าเก็บยาวนานเป็นหลายปีโดยไม่ใช้ จนผ้าเน่าเสีย กลายเป็นของเสียเปล่า คฤหัสถ์เมื่อรู้ข่าว ก็เกิดความเสื่อมศรัทธา เพราะตั้งใจถวายด้วยความเคารพ แต่กลับถูกปล่อยทิ้ง พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติว่า ผ้าที่เก็บไว้นานเกิน หก ปี ต้องนำไปสละ และภิกษุผู้เก็บ ต้องอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตีย์ อธิบายใจความ ผ้าที่ได้รับมา ควรใช้ให้เหมาะสม ไม่ปล่อยทิ้งจนเสีย การเก็บผ้าไว้เกิน หก ปี โดยไม่ใช้ ถือว่าสะสมเกินควร ช่วยให้สมณะมีความมักน้อย สันโดษ ป้องกันการสะสมของใช้มากเกินไป จนไม่เหมาะสมกับเพศบรรพชิต รักษาความศรัทธาของคฤหัสถ์ที่ถวายด้วยความเคารพ